ครับ สวัสดีครับ วันนี้ sale ตั้มมาที่โกดังบางนานะครับผมคุณลูกค้า คุณลูกค้ามองหาตัว Revo ตัวเตี้ยตัวสูงอยู่สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้นะครับผม ตัว cab ตัว Revo ก็เข้ามานะครับผมตัวขับโฟร์นะครับผมคุณลูกค้ารถยนต์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาก็ประมาณ ห้าแสน กลางๆ คุณลูกค้าถ้าสนใจก็ทักทาย sale ตั้มได้ หรือว่าจะเป็นตัว สองจุดแปด Prerunner นะครับผมเกียร์ออโต้ รถยนต์สวยๆ คุณลูกค้า เดี๋ยว sale ตั้มมารีวิวแต่ละคันให้นะครับผมคุณลูกค้า สองจุดแปด Rocco ครับผมคุณลูกค้าก็มีเข้ามานะครับผมคุณลูกค้าครับ ตัว Rocco เข้ามาอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คันคุณลูกค้าตัว Rocco นะครับ หรือว่าปีลึกๆเราก็มีนะครับผมปี สิบเจ็ด สิบหก ครับผมตัว Prerunner ตัวนี้น่าจะเป็นตัว G นะครับตัวท็อป เดี๋ยว sale ตั้มมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคุณลูกค้า เผื่อคุณลูกค้ามองหาตัวเตี้ยอยู่ครับผมตัวเตี้ยก็เข้ามานะครับผมหน้า สิบเก้า คุณลูกค้า เผื่อมองหาไว้ใช้งานครับผมในภาคขนส่งหรือว่าใช้ในครัวเรือนได้เลยนะครับผมเอาไปเที่ยวได้ตัวสี่ประตูด้วยนั่งสบายนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นสีกรอตั้งแต่ปี สิบหก นะครับผมคุณลูกค้าตัว Prerunner น่าจะเป็นตัว E ครับผมเกียร์ออโต้นะครับ เดี๋ยว sale ตั้มมารีวิวไว้ให้ สนใจก็สามารถทักทาย add ไลน์ sale ตั้มได้นะครับผมสนใจรุ่นไหน เผื่อมีสต็อกในโกดัง sale ตั้มก็จะพยายามรีวิว แล้วก็หารถยนต์สวยๆ ให้กับทางคุณลูกค้านะครับ รถยนต์มือสองเราต้องดูดีๆนะครับผมคุณลูกค้า เพราะว่ารถยนต์มือสองสภาพไม่เหมือนกันนะครับ มีบางคันเกิดอุบัติเหตุ บางคันไม่มีอุบัติเหตุนะครับ นี่ตัว โฟร์ wheel โฟร์ wheel น่าจะเป็นหน้า สิบเก้า ครับผมคุณลูกค้าหน้า สิบเก้า ตัว Revo น่าจะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะครับ ตัวนี้ Prerunner ครับผมหน้าปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เดี๋ยว sale ตั้มมารีวิวไว้ให้ เผื่อหารถไว้ใช้งานครับผม รถยนต์หมดสัญญาเช่าเราประวัติเช็คศูนย์อยู่แล้วคุณลูกค้าไว้ใจเชื่อใจครับผม บริษัทอาคเนย์แคปปิตอลเป็นบริษัทที่ปล่อยรถเช่าให้กับภาครัฐ และก็รัฐวิสาหกิจภาคเอกชนนะครับผม รถยนต์ทุกคันเรา maintenance ตามรอบของบริษัทอยู่แล้วนะครับผมคุณลูกค้า รับรองว่าประวัติเช็คศูนย์ได้เลยคุณลูกค้าครับ ตัวเตี้ยคุณลูกค้าตัวเตี้ยก็มีเข้ามานะครับผมหน้า หน้าเป็นหน้าตัวแรกครับผมปีน่าจะปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อแม็กน่าจะเป็นตัว E ครับผมคุณลูกค้าเดี๋ยว sale ตั้มมารีวิวอีกครั้งนะครับ ตัวนี้ทะเบียนสวยด้วยคุณลูกค้าตัวนี้นะครับเผื่อคุณลูกค้ามองหาอยู่ คุณลูกค้าให้ sale ตั้มมาดู สองจุดแปด ตัว Rocco อยู่เดี๋ยว sale ตั้มเลือกให้กับทางคุณลูกค้านะครับ มีเลขไมล์น้อยๆเดี๋ยว sale ตั้มพยายามหารถสวยๆให้ คุณลูกค้าครับมองหาตัว MU-X สามจุดศูนย์ ตัว ขับโฟร์อยู่นะครับผมตอนนี้ รถยนต์ปลดมาให้พนักงานขายแล้วนะครับผมคุณลูกค้าราคาน่าจะเป็น เจ็ดแสนปลายๆคุณลูกค้าน่าใช้เลยรถเลขไมล์น้อยด้วยนะครับ มองหาตัวนี้อยู่ทักทาย sale ตั้มด้วยเดี๋ยว sale ตั้ม หารถสวยๆไว้ให้สักคันคุณลูกค้า เชื่อใจไว้ใจกันครับผม sale ตั้มไม่เอารถ เกิดอุบัติเหตุให้แน่นอนถ้ามีจุดเล็กๆน้อยๆ sale ตั้มจะแจ้งก่อน ให้คุณลูกค้าจองนะครับผมสำหรับวันนี้ sale ตั้มขออนุญาตลาก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ